สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ผลบุญเห็นทันตาแม่ไมค์ พิรัชต์ โชคใหญ่หล่นทับถูกหวยเฉียดล้านบาท หลังประกาศขายรถหรูช่วยลูกในยามวิกฤต จากกรณีที่ศิลปินหนุ่มชื่อดังอย่างไมค์ได้เดินทางมายังศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ในคดียื่นคำร้องต่อศาลขออำนาจปกครองบุตรร่วมกับซาร่า เพื่อให้มีสิทธิ์ในตัวน้องแม็กซ์เวลล์ ซึ่งต่อมา เรื่องราวของหนุ่มไมค์และสาวซาร่านั้น ก็เป็นข่าวที่ดังอึกทึกครึกโครมไม่ว่าใครก็รู้จักกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งต่อมาทำให้แม่ตุ๊กแม่ของหนุ่มไมค์ต้องขายรถที่หนุ่มไมค์เคยซื้อให้ เนื่องในงานวันเกิดที่ผ่านมา แต่เพราะตอนนี้เธอกล่าวว่าลูกชายกำลังลำบาก เธอก็พร้อมขายรถเพื่อช่วยลูกชาย และล่าสุดแม่ตุ๊กแม่ของไมค์ก็โชคใหญ่หล่นทับ ถูกหวยเฉียดล้านบาทหลังประกาศขายรถหรู ช่วยลูกในยามวิกฤต โดยแม่ตุ๊กได้โพสต์ระบุข้อความว่ากราบขอบพระคุณอาจารย์ ที่ทำนายทายทักว่าจะมีโชคลาภก้อนใหญ่
ให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ ก็เลยไปซื้อตาม
ก็แค่รางวัลที่สาม สิบใบเองกับเลขท้ายสองตัวอีกสี่ใบ อายุใกล้เลขหกเลยโชคดี รวมทั้งบุญกุศลจากการปฏิบัติ และทำสิ่งดีๆมาตลอดอีกด้วยล่ะค่ะ